ทานินการจะนามณีเสถียรนะคะพบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ในช่วงเวลายเย็นๆน,นะคะกับโอกาสดีๆที่มีกับทุกท่านแบบไม่รู้จบจากจอยน์คอยคอร์ปอเรชันค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้เรียกว่าพิเศษกว่าทุกวันจริงๆค่ะนอกเหนือจากการนําเสนอสินค้าในเครือของบริษัทจอยน์คอยที่มีมากกว่า1นึง่งรายการในทุกวันแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะจะพาผู้ชมไปรู้จักนะคะกับ e w a l l e t ซึ่งหลายคนเนี่ย เคยได้ยินแต่วันนี้เข้ามาในธุรกิจของจอยแอนคอยยังไงแล้วก็ช่วยคุณเนี่ยทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างนะคะแน่นอนค่ะวันนี้ต้อก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านเราด้วยนะคะคุณสุดที่ชายอินยายค่ะฝ่ายการตลาด eWallet นะคะและคุณอิทธพลศรีวิทยาจิตนะคะ IT Department ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็ขออนุญาตเรียกคุณหนุ่มคุณป้าละกันนะคะวันนี้พูดถึง eWallet หลายคนเคยได้ยินมาบ้างแต่วันนี้เนี่ยเข้ามาในธุรกิจของจอยแอนคอยแล้วจะมีส่วนช่วยให้ทุกคนสามารถทําธุรกิจได้ง่าย ก้นยังไงบ้างก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยละกันว่า E-Wallet เนี่ยมันคืออะไรเอาแบบอธิบายง่ายๆให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้มันคืออะไรกันแน่ได้ครับผม E-Wallet นะครับก็คือกระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าเงินที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ<ม>ก็คือเราจะมีวงเงินในผ่านในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ที่ต่างๆทั่วโลกก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ<ม>โดย อิเล็สเนี่ยสามารถทำนิติกรรมของทางบริษัทเนี่ยได้แบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับค่ะเดี๋ยวกันนะรกระเป๋าปกติเวลาเราคิดภาพกระเป๋าเงินอ่ะก็เป็นกระเป๋าเงินที่มีเงินของเราอยู่ในกระเป๋าสตาตงค์แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นอ e ิเล็กทรอนิกส์คือ<ช>เหมือนกับว่าเราต้องเอาเงินเนี่ยไปแบบไปอยู่ในระบบนี้ก่อนนี่ค่ะถูกต้องครับผมครับ,รบเราก็จะมีเงินอยู่ในระบบนี้สมมตุติอ่าถ้าครั้งแรกในการเปิดเนี่ยมีวงเงินอยู่1 0,000บาท แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เงาจะ1สนหนึ่งสองแสนก็แล้วแต่ที่เราจะโอนเข้ามาใน e ีว l ลเลนะครับซึ่งสามารถทานิติกรรมในการขายสินค้าก็ได้นะครับรับสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะครับโอนเงินระหว่าง e ีว l ลเลก็ได้นะครับ ต้องการขยายศูนย์ก็ได้นะครับเราทําได้4นิติกรรมนี้ซึ่งปกติแล้วอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจนิดนึงก่อนว่าเวลาเรามาเป็นสมาชิกเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปที่ไม่ได้ใช้ระบบนี้เนี่ยเวลาเราท,ทําธุรกรรมการซื้อขายสินค้าการรับสินค้าเราต้องทำไงบ้างโดยทั่วไปเราจะต้องมาที่สาขานะครับสาขาอยู่ไหนไม่รู้แต่เราก็ต้องเดินทางไปที่สาขานั้นสาขาทั่วประเทศเลยสมมติบ้านเราอยู่ใกล้รัชดาเราก็ต้องเดินไปเดินทางไปรัชดาก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ํามันรถค่าเดินทาง แท็กซี่อะไรก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ่ทีนี้ถ้าเป็นอลเลดล่ะเราก็ไม่ต้องเดินทางไปเราสามารถขายตรงนั้นได้เลยนะครับเพียงแค่คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้อย่างงี้คะแล้วก็มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับขอมีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีติดตั้งอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็ทำนี้ทำได้แล้วครับฟังดูนะ่าสนใจแต่ว่ายังคิดไม่ออกนะว่ามันเป็นยังไงกันแนะ่อยากให้คุณหนุ่มเล่าให้ฟังลึกๆอีกสักนิดนึงละกันครับได้ครับผม อ l เล็กข uh, e ้อดีของอีเนะครับ1ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีหน้าร้านหมายความว่าถ้าเราอยากจะทําธุรกิจของเราเองกําลังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าจะเปิดจะทําธุรกิจอะไรสักอย่างหนึง่งก็ต้องมีหน้าร้านหาทําเลไม่ต้องมีไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับปกติถ้าเราจะมีหน้าร้านเราต้องลงทุนถูกไหมครับสินค้าจะต้องมากองอยู่หน้าร้านเรานะครับไม่รู้กี่พันรายการก็จะขายสัก พันรายการก็ต้องซื้อมาสักพันรายการมาลงทุนแล้วมาจับชั้นวางไว้ก่อนถูกต้องแต่อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมีหน้าร้านเลยนะครับไม่ต้องจัดไม่ต้องหาทำเลครับมีแค่ระบบคอมติ๊กลงในโปรแกรมมันจะมีรายการสินค้าขึ้นมาพันกว่ารายการเราก็เลือกที่จะขายอะไรก็ได้ในนั้นประหยัดแล้วว่าไม่ต้องเอามากองแล้วเนาะหน้าร้านหนึ่งอย่างละครับผมไม่ต้องมีศูนย์กระจายสินค้านะครับก็คือลูกค้าก็สามารถไปรับสินค้าที่สาขาไหนก็ได้ที่ ใกล้ที่สุดคือเราไม่ต้องแบบว่าตั้งขึ้นมาเป็นบริษัทเองแล้วก็มีศูนย์ย่อยแล้วให้ลูกค้ามาซื้อกับเราแล้วไปรับไม่ต้อง<ะ>สมมตุติเรามีลูกค้าอยู่เชียงใหม่เราเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่เกิดมีลูกค้าเราก็ขายที่เชียงใหม่ลูกค้าก็รับที่เชียงใหม่ได้เลยในสาขาของบริษัทใช่พอวันต่อมาเราไปหัดใหญ่ขายที่หัดใหญ่ก็ไปรับสินค้าที่หัดใหญ่ได้เลยะสะดวกง่ายขึ้นถูกต้องค,ครับผมไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้าไม่ต้องลงทุนยังไงคะ ก็คือบริษัทเราลงทุนให้อยู่แล้วะนะครับสินค้าจะอยู่ที่สาขานะครับเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็เอามาขายให้ลูกค้าคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องเป็นสตอ็อกของเราเองถูกต้องใช่ครับผมไม่ต้องจ้างพนักงานไม่ต้องมีพนักงานเลยครับคือเพียงแค่เราคนเดียวะนะครับ คีย์ขายซึ่งง่ายมากนะครับเดี๋ยวทางคุณป้อจะอธิบายทีง่ายมากว่าจะขายยังไงทำเนี่ยทำคนเดียวได้ทําคนเดียวจบเลยพนักงานบางทีมันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะมีพนักงานต้องจ่ายเงินเดือนทุกเดือนก็ไม่ไหวนะใช่ครับผมไม่ต้องทําบัญชีนะครับไม่ต้องมีการวางแผนเดี๋ยวก่อน ทำธุรกิจนะคะคุณหนุ่มไม่ต้องวางแผนไม่ต้องทำบัญชีก็เจ้งสิคะจะได้กำไรยังไงคือจริงๆแล้วาทาง <c oughs> บริษัทเราเนี่ย <c oughs> วางแผนให้เรียบร้อยแล้ว <c oughs> นะครับเพียงแต่ <c oughs> ในระบบของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของแผนการตลาดนะครับว่าขายให้ลูกค้าอะไรไหนสินค้าอะไรจะเลือกแผนทวินเน็ตเวิร์กแผน Team <c oughs> บาลานซ์ทีมบริษัท วางแผนว้ให้เรียบร้อยแล้วคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นระบบอยู่แล้วเราเพียงแค่มาใช้ระบบของบริษัทถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดเกิดบางคนทําการตลาดไม่เป็นไม่รู้ว่าจะยังไงไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเดินตามระบบนี้ไปถูกต้องครับค่ะไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ไม่ต้องเสียภาษีนะครับโอ้โหดีตรงนี้เพราะตรงนี้บริษัทแบกรับภาระตรงนี้อยู่แล้วนะครับผู้ใช้ออเฟล็ก็ไม่ต้องตรงนี้ค่ะบริษัทก็จดทะเบียนถูกต้องนะคะปกติเพียงแต่ว่าเรา ก็คือเหมือนเป็นแบบใช้อ w a l l ร t แบบนี้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องแบบตั้งบางคนเนี่ยคือทําเป็นบริษัทจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาเกิดบริหารไม่ได้ไปไม่รอดจะต้องมาปิดบริษัทยุ่งยากอีกเสียค่าใช้จ่ายอีกนะคะครับผมค่ะไม่มีค่าขนส่งนะครับไม่มีคือลูกค้าสั่งมาเราต้องปกติเราจะต้องจ้างรถหล้อรถไปส่งลูกค้าถึงที่บ้านอะไรก็แล้วแต่ใช่อันนี้ไม่ต้องเลยนะครับก็คือศูนย์ที่ใกล้ที่สุด ซึ่งจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะซึ่งจอนคอยก็มีศูนย์ทั่วประเทศอยู่แล้วถูกเราอยู่เชียงใหม่ลูกค้าอยู่หัดใหญ่ขายผ่านเน็ตได้เลยลูกค้าก็ไปรับที่หัดใหญ่ไม่ต้องวิ่งมาเชียงใหม่ละนี่ครับค่ะไม่เสียค่าขนส่งด้วยนะคะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงครับค่ะไม่เสี่ยงยังไงคะไม่เสี่ยงในเรื่องของลูกค้าที่มาซื้อสินค้าผ่านอีเวเล็เนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่า จะต้องได้สินค้ากลับไปเพราะจริงๆแล้วอ e ีเวเลตอะเราก็มีวงเงินของเจ้าของ e ีเ l เลอยู่กับบริษัทอยู่แล้วะนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเองเมื่อซื้อของผ่าน e ีเ l เลก็จะมีอินโอยต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาที่บริษัทนะครับ เหมือนเป็นเครื่องการันตีรับประกันได้เลยว่าลูกค้าจะต้องรับสินค้าที่บริษัทได้เลยได้ของแน่นอนได้ของแน่นอนแบบไปซื้อปุ๊บกับคนนี้มีคีย์คอมแล้วตกลงเราจะได้ไหมเราไปรับเนี่ยจะมีของไหมถูกเพราะว่ามันจะมีแมสเซจวิ่งเข้ามาในมือถือลูกค้าเลยปเป็นเลขที่อินวอย์นะครับแล้วเอาแมสเซจเนี้ยไปรับสินค้าที่ศูนย์นั้นเลยสะดวกมากสะดวกมากนะคะไปโชว์แล้วก็รับได้เลยแน,แน่นอนละเพราะว่านี้เราสั่งซื้อไปแล้วนะมีหลักฐานยืนยันครับใช่ครับผมอืมค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบภาพรวม <c oughs> ของการทําธุรกิจสำหรับคนที่กาลังคิดว่าอยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจแล้วก็อยากจะได้ประสบความสําเร็จนี่นะแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอันนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะครับผมอ่าฮะสำหรับอนาคตนะครับทางท่านประธานของเราเนี่ยก็จะเปิดโมเดิลเทรดขึ้นมาะนะครับสินค้าที่มีณนะตอนนี้มีพันกว่ารายการนะครับถ้าโมเดิลเทรดตัวน,นี้เปิดมาเนี่ยมันจะรองรับสินค้าได้เป็นหมื่นรายการ นะครับต่อไปก็คือสินค้าในร้านจอยมาทเนี่ยก็สามารถซื้อผ่าน e w a l l t t ได้เลยได้เหมือนกันต่อไปในอนาคตถูกต้องครับสมมุติว่าจะซื้อน้ำปลาข้าวสารครับ<ะ>ได้เลยครับขายผ่าน e w a l l e t ได้เลยแล้วก็ไปรับสินค้าที่จอยมา t นะครับซึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็น JC Shop เร็วๆนี้ะนะครับซึ่ง Modern Trade ตัวนี้กำลังจะเปิดประมาณ78สาขาเร็วๆนี้ เป็นแบบสาขาใหญ่ๆสาขา,ยายใหญ่เลยที่เป็นแบบว่าโมเดิร์นเทรดเลยนะคะมีสินค้าครอบคลุมทุกหมวดหมู่เหมือนกับที่คุณไปซื้อสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตถูกครับแต่ว่าใหญ่กว่านั้นอีกใช่ครับ,ค,รบค่ะคร,ครับเพราะมีเป็นหมื่นรายการอ๋อ <นะ S 1> เรียกว่าเอามารวมกันเลยเพราะปกติสินค้าในจอยแอนคอยก็พันกว่ารายการกมีสินค้าที่จอยมาดอีกใช่ครับอีกเป็นหมื่นรายการเลยเหมือนกันใช่ครับครับค่ะนะฮะก็ถ้าผู้ที่สนใจจะเปิด จอยมาดนะครับก็ติดต่อผ่านทางผมก็ได้เปิดจอยหมาดหมายถึงว่าเปิดเอ่อเปิดอีเวเลนะครับพอดีรับผิดชอบจอยมาดด้วยทั้งจอยมาดทั้งอีเวเลจริงจจอยหมาก็มีคนสนใจถ้าแบบว่าจะอยากจะเปิดก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะเปิดอีเวเลตเออพอฟังแล้วมันน่าสนใจอยากจะทําธุรกิจแบบนี้จะเริ่มต้นยังไงติดต่อยังไงบ้างก็ติดต่อมาทางผมนะครับโดยที่ ผู้สนใจนะครับจะต้องเตรียมเอกสารนะครับจะมีทะเบียนบ้านนะครับบัตรประชาชนค่ะ,ะหน้าบุ๊กแบงค์นะครับแล้วก็ใบโอนเงินค่ะใบโอนเงินเองคะใบโอนเงินหมายถึงว่าจะเปิดจอยหมาดครั้งแรกเนี่ยเรากำหนดไว้ที่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า1,000 0บาทค่ะโอนมาที่บริษัทนะครับแล้วแฟก์ใบอ่ะจะสะดวกแฟก์ก็แฟก์มา ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึ่งะนะครับส่วน5ก็คือใบสมัครแล้วก็ใบเพิ่มวงเงินสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ w วิ j c c ีะนะครับเอกสารแบบฟอร์มในการสมัครนะครับค่ะแล้วรายละเอียดทั้งหมดที่ต้องใช้อะไรบ้างนี่ดูได้ที่เว็บไซต์ดูดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลยครับื่ใครฟังไม่ทานว่าใช,ใช้อะไรบ้างนี่คือ E-wallet ถูกไหมคะถูกครับ อยากจะเปิดนะต้องมีเอกสารอะไรบ้างลองเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือคร่าวๆก็คือบัตรประชาชนสำนักเรียนบ้านหน้าบุกแบงใบโอนเงินขั้นต่ำหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะแบบเปิดเยอะแค่ไหนก็เป็นวงเงินที่จะใช้ในการหักไปเรื่อยๆเวลามีคนมาซื้อสินค้าแค่นั้นเองแล้วก็สามารถเริ่มต้นได้แล้วครับใช่ครับอันนี้สมาชิกของเราที่เป็นสมาชิกจอนคอยอยู่แล้วนี่สามารถเริ่มต้นได้เลยไหมคะทันทีครับ ก็คือแค่ติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอคะครับแค่ติดต่อเข้ามา,าเอกสารครบพร้อมได้ทันทีครับแล้วสาหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกจอยแอนคอยแต่ว่าอยากจะพอฟัง e w a l l e t แล้วอยากจะมาร่วมธุรกิจนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะถ้าคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับขอให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับแล้วสมัครสมาชิกมีเลขที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยมาเปิด l l e t ค่ะนะครับก็เปิด ได้ทันทีหลังจากเป็นสมาชิกแล้วนะครับอ๋อก็ไม่ยุ่งยากสะดวกสบายติดต่อเข้ามามีเบอร์ติดต่อหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ,ะเบอร์ติดต่อ,อเบอร์ผมเลยนะครับ085นะครับ226 3528ครับ น,นะคะคก็เป็นแบบว่าเรื่องราวรายละเอียดต่างๆจริงๆไม่ยากนะเข้าไปดาวน์โหลดก็ได้เอกสารต่างๆในเว็บไซต์ W ว็บเว็บเวนะคะขีดกลางนะ jc.com นะคะแล้วก็ลองดูรายละเอียดละกันนะคะคแล้วกว็ถ้าสมมุติว่าฟังแล้วเนี่ยสนใจแต่ว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมคืออาจจะมีข้อสงสัยอยู่นะยังไม่แบบเข้าใจชัดเจนโทรเข้าไปสอบถามคุณหนุ่มได้เดยได้ครับได้ครับนะคะเอาละนี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะต้องให้คุณปอเนี่ยแหละช่ว กุ้ยเจาะลึกๆนิดนึงละกันในเรื่องราวเก่ยกับ e ีวอลเลแล้วก็การทำงานของระบบว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือว่ามันมีระบบการทำงานยังไงนะในธุกรกรรมนี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจากจอยแอนคอเพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะโดยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะทั้งจอยแอนคอและเจนซี่ช็อปห้างขายตรงสะดวกซื้อโมเดิร์นเทรรายแรกของเมืองไทยพร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคปตาล็อกและคอร์เซ็นเตอร์ยินดีให้คำแนะนำต่อทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะบริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆถึงที่บ้านค่ะ ครอบคุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้ากเกษตรกรรมนว,วัตกรรมใหม่ๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ความสวยความงามผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกค,ความต้องการของคุณค่ะโอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่<ร>เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะมาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ จะเห็นคุณค่าของโอกาสเพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ถุีค่ามหา,าศาลด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาเปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทยโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ ค่ะ เราอยู่กับเรื่องราวของ eWallet ค่ะสำหรับหลายคนนะที่สนใจจะทําธุรกิจเปิดธุรกิจหรือว่าอยากจะเริ่มต้นนะคะทำธุรกิจแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะไม่อยากจะต้องใช้เงินลงทุนเยอะไม่อยากจะมีความเสี่ยงหรือว่าไม่ถนัดเรื่องของการตลาดวันนี้นะคะทุกอย่างจะง่ายขึ้นที่ Join Coin Corporation ค่ะแล้วก็แน่นอนนะเราคุยกันค้างเอาไว้ในเรื่องราวของ eWallet นะเรียกว่าง่ายมากๆในการทําธุรกิจนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกกันอีกสักนิดนึงละกันในเรื่องของขั้นตอนต่างๆในการเปริดนะคะ ให้คุณป้ช่วยเล่าให้ฟังเลยดีกว่าค่ะครับก็กล่าวสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะผมก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะฮะได้คุณตอเชิญมานะออกรายการนะฮะก็ผมคงจะมาเจาะต่อจากครั้งที่แล้วของทางคุณหนุ่มนะฮะว่ามันง่ายยังไงมันดียังไงทําไมเราถึงอยากจะทํามันมี4ขั้นตอนง่ายๆนะฮะค่ะหเอกสารนะฮะชำระเงินนะขั้นตอนที่1นึ่งะขั้นตอนที่2แผนกบัญชีเนี่ยจะตรวจสอบทุกอย่างนะฮะแล้วก็ทําการอนุมัตินะฮะค่ะขั้นตอนที่3แผนกไอทีก็จะตรวจสอบนะฮะว่า ผ่านจากบัญชีมาแล้วหรือยังนะฮะเสร็จไอทีก็จะก่อข้อมูลทั้งหมดแล้วก็อนุมัตินะฮะขั้นตอนที่4นะฮะผู้ใช้งานเนี่ยรอรับอย่างเดียวทางมือถือมือถือต้องติดตัวเลยนะฮะหลังจากนี้นี่มือถือมีความสำคัญมากนะฮะก็มือถือก็จะแจ้งไปว่าท่านเนี่ยได้รับสมาชิกแล้วนะเป็นสมาชิก e-wallet แล้วนะก็ประกอบด้วยคือเว็บไซต์นะฮะที่เข้านะฮะคือลิงก์นั่นเองนะฮะ www. coin.io.th/wallet นะฮะค่ะแค่นี้เลยเข้าไปใช้งานได้ถูกต้องนะฮะแล้วก็ SFS ก็จะประกอบด้วยรหัสนะฮะ user name password แค่นี้เราก็จำเอาไว้แล้วพอต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ user name password เดิมเราอินเข้าไปปกติก็ย้อนกลับไปหาคุณหนุ่มนิดนึงนะเมื่อกี้คุณหนุ่มบอกว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้จะอยู่ทั่วโลกเลยก็ได้อยู่ประเทศไหนจังหวัดไหนก็ได้ขออย่างเดียวให้มีคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ต สมมติว่าเราสมัครเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยโดยขั้นตอนทั้งหมดที่คุณป้าพูดมามีเอกสารมีอนุมัติมีฝฟบัญชีอะไรเสร็จสับเนี่ยคือเราเป็นสมาชิกจนคอเราก็แค่ยื่นรอนานไหมคะรอนานสักกี่วันแบบว่าอ่ะเสร็จละเนี่ยจบละสมัครเสร็จแล้วเราจะใช้อีมอลเลได้แล้วนะฮะก็คือขั้นตอนนี้อาจจะต้องเรียนคุณตอนิดนึงนะฮะจริงๆถ้าเกิดไม่ติดกระบวนการเรื่องเอกสาร